พี่ไดอัปเดตเอาเรื่องนี้ก่อนละกันเนอะเรื่องยอด follow ที่แบบว่าจะต้องแบบว่ามียอด follow เท่านี้เท่านั้น
อ๋อ อัปเดตก็คือเพิ่มขึ้นจากรอบที่แล้วที่เราเจอกันอะเนาะ
เออ
ที่พี่ๆน้องๆสื่อทุกคนช่วยกันลงอะค่ะก็เพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 วันนี้สั่งอีกก็น่าจะเพิ่มอีก
อ๋อ
20,000 ก็สั่งไปเรื่อยๆจนถึงปีหน้าก็ได้
<laughs>
500,000 พอดี
คือไปเจออะไรมาพี่ไดว่ามันเป็นกฎของงานสมัยนี้หรืออะไรยังไง
มันเป็นเหมือนกฎกติกาของงานบางงาน
อืม
ที่เขา เลือกพิธีกรที่ไม่ได้เป็นแค่พิธีกรค่ะเป็นพิธีกรบวกอินฟลูเอนเซอร์
อ่า อ๋อ
ที่จะต้องช่วยลงสื่อด้วย
อืม
ก็จะต้องมี follower 500,000 ขึ้นไป
เออ
ก็คือเขาจะตีว่า0ถึง 500,000 0ถึง 499,000
เออ
แล้วก็ 500,000 ถึง 900,000 แล้วก็ล้าน
อ่าฮะ
up
อ๋อคือมันโดนแบบนี้มานานแล้วหรือว่ามันเพิ่งเปลี่ยนไปในเมื่อช่วงไม่นาน
เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณปีนี้ค่ะเพิ่งโดน
เออ คือระดับพี่ไดคือชื่อพี่ไดยังไงคนก็รู้จักอยู่แล้วนะก็ยังโดนเหรอ
ก็อย่างที่บอกไงคะว่าฟังก์ชันของการเป็นพิธีกรกับฟังก์ชันของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อ่ะมันต้องแยกกัน
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะมาควบรวมเป็นอินฟลูเอนเซอร์บวกพิธีกรนะคะ
ค่ะ
แล้ว มันก็จะมีกติกาที่เขาวางเอาไว้
เออมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่ไดพอเราเจอระบบนี้
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะก็รู้สึกว่าต้องขยันในการโพสต์คอนเทนต์มากกว่านี้เท่านั้นเองเพราะว่าจริงๆปกติแล้วอ่ะ
อ่า
ก็เจอกันบ่อยๆนะกับพี่ๆน้องๆสื่อเพียงแต่ว่าขี้เกียจ
ค่ะ
ลงอ่ะถ่ายแล้วก็ขี้เกียจลงอ่ะขี้เกียจเข้าแลบ
เออ เออ เออ
ขี้เกียจเข้าแลบแล้วขี้เกียจลงก็เลยไม่ค่อยได้ลง คอนเทนต์เท่าไหร่หลังๆก็เลยต้องขยันมากขึ้นนะคะ
<laughs> ตอนนี้ก็คือจะต้องเรียกว่าคุณไดกำลังเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วบวกกับพิธีกร
ก็เรียกว่ารับหมดเลยอ่ะให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยค่ะเพราะว่ากลัวเศรษฐกิจไม่ดีก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ
เออ เออ <laughs> เออแต่ก็ยอดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะพี่ไดเนาะ
ก็ยอดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนี่ก็ไลฟ์อยู่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
IG อะไรคะ
<laughs>
IG Lady DNA นะคะ TikTok Diana จงจินค่ะ
เออ
Facebook Diana จงค่ะ
ก็มีทุกช่องทางเหมือนกันเนาะสมัยนี้
ต้องทุกช่องทางเลยค่ะก็เหมือนสื่ออะค่ะสื่อก็ต้องออกทุกช่องทางแล้วก็ต้องออกเร็วแล้วก็ต้องออกถี่ใช่ไหมคะ
เออ เออ ค่ะ
เราเองก็ต้องมองตัวเองใหม่อะค่ะว่าเราจะเป็นแค่พิธีกรคนหนึ่งหรือว่าเราจะต้องปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยเราก็เลือกที่จะปรับแต่บางทีมันปรับเยอะๆมันก็ทำหลายอย่างแล้วต้องปรับตัวด้วยมันก็บางทีก็เหนื่อยแต่ว่า
อืม เออ เออ
ก็ต้องฮึบแล้วก็ขยันขึ้นอีกประมาณ 5%
เออ
แล้วก็ลงอย่างงานเมื่อวานเนี้ยก็ลงแค่ Facebook IG ก็ยังไม่ว่างลงเพราะว่าทำงานอย่างอื่นไปด้วยเดี๋ยวกลับบ้านคืนนี้ก็ต้องไปลงย้อนหลังเพื่อให้มันมีคอนเทนต์อยู่ในทุกๆแพลตฟอร์ม
เออ เออ มันต้องเพิ่มทีมไหมพี่อ่ะ พี่ไดเขาละกันแบบว่าการทำงานของเราแบบเป็นทีมคอนเทนต์มาประกบเราเลยคอยทำคอนเทนต์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยต้องมีไหมอ่ะ
ต้องมีค่ะ
มีค่ะเขามี
งั้นรับสมัครมีใครว่างมั่ง
เออ
เรียนเชิญเลยนะคะ
ไม่มีว่าง
ใช่อีเมลนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะสมัครนะคะ
ฉัน ค่ะ เออ
ชื่ออีเมลน่ารักมาก soveryhotmoney@gmail.com ส่งไปสมัครกันเข้ามาในเรื่องจริงส่งเรซูเม่เข้ามาเลยก็หางั้นตอนแรกคิดว่าไม่จำเป็นแต่ถ้าคิดว่าจำเป็นก็หาเลยก็ได้
ว่า ส่งรีซูเม่เข้ามาเลย เออ เดี๋ยวนี้เขามีประกบตามตัวไปทุกงานคอยถ่ายคอยคิดคอนเทนต์ให้เออ
หรอต้องอย่างนั้นใช่ไหม โอเคได้ ถ้าว่างรับจ็อบก็บอกนะ
เออก็เดี๋ยวเป็นเวียนตามนักข่าวนี่แหละ
ได้ ได้
เนาะให้วิ่งกันไป
รับจ็อบเพราะว่าเธอก็มางานอยู่แล้วเธอก็รับจ็อบให้ฉันด้วย
เออ เออ
แล้วฉันก็รับจ็อบ
เราดีลกันหน้าใหม่ได้เลยเหรอ
ดีลกันอย่างนี้แหละมันจะได้มีไม่ต้องปล่อยให้คนอื่นทุกพื้นที่มีแต่พวกเรา
เออ กระจายรายได้เออ อ่ะค่ะอัปเดตเรื่องคดีความนิดหนึ่งพี่ไดค่ะตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วที่มันเป็นของน้องชาล็อตเนาะมันก็เลยกระพืออีกครั้งว่าโอ้โหกลับมาอย่างมิจฉาชีพแล้วโดนเป็นก้อนใหญ่กันอีกแล้ว
ค่ะ เราใช้คำว่ากลับมาอีกแล้วไม่ได้เพราะว่ามันมีอยู่ทุกวัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว
อืม
หากทุกคนทุกเคสทุกคดีอ่ะเป็นข่าวหมดอ่ะ เราอาจจะตื่นตัวกันกว่านี้แต่ตอนนี้ค่ะถ้าถามความคืบหน้า
เออ
ก็ต้องเรียนแจ้งตรงๆว่าไม่มีความคืบหน้า
อ๋อ
ความคืบหน้าเดียวก็คือรับทราบมาว่าในทุก transaction ที่คุณแม่โอนออกนะคะเวลาประมาณบ่าย 3 บ่ายโมง 13 นาฬิกาสมมติ
ฮะ
13 นาฬิกา 3 นาที เขาใช้เวลาจาก คุณแม่ไปม้าบัญชีม้า
อ่า
คุณแม่ม้า1ม้า2คริปโต
อ่า
คุณแม่ม้า1ม้า2คริปโต ทั้งหมดอะ transaction ทุกอย่างอะใช้เวลาเพียงแค่3นาทีเท่านั้น
อืม
เท่าๆกัน
อืม
นั่นหมายความว่าหากเราใช้คำว่าเราต้องรู้เท่าทันกลของมิจฉาชีพมันไม่ใช่แล้ว
อืม
เราต้องรู้มากกว่าเขาเพราะปัจจุบันนี้เรายังมานั่งคุยกันอยู่เลยว่าความคืบหน้า
อืม อืม
ถึงไหนแล้วแต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ความคืบหน้าแล้วอะค่ะมันคือเราต้องหาวิธีการยังไงก็ได้ที่เราจะบูรณาการร่วมกันในการที่จะ
ฮะ
รู้สเต็ป ก่อนเขาอะ
เออ
จริงๆ โอ้ยเห็นไหม <laughs> ไหนเขาบอกเราคุณไหนสัมภาษณ์อีกแล้วเมื่อวานก็พูดแต่สัมภาษณ์ไม่ได้ขึ้นเวทีคือ จริงๆอยากจะฝากไปบอกน้องชาล็อตว่าหรือเราควรจะทำอะไรร่วมกันไหม
ค่ะ อืม
ในการที่จะเป็นภาคประชาชนภาคประชาสังคมในการ ที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดคณะทำงานเรื่องนี้โดยตรงเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเดือนสิงหาจนถึงตอนนี้ค่ะใน Facebook จะมีคนส่งข้อความมา เฉลี่ยแล้ว3วันครั้ง
อืม
ว่าโดนเหมือนกันคุณแม่โดนหรือว่าตัวเองโดนแล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนน่ะพูดเหมือนกันเลยก็คือไม่รู้ว่าจะให้ใครช่วย
โดนอีกอืม อ่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนกลับมาไหม
อืม
ก็อย่างตอนโควิดอะค่ะเวลาใคร ติดเชื้อเราหายาให้เขาได้
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันคือ หนึ่งขนาดช่วยตัวเองยังไม่รอด
อืม
สองคือพอเงินมันออกจากเราไปแล้วอ่ะมันคือไปเลยอะค่ะ
เออ
แล้วก็ หลายหลายคนก็ถามว่า แล้วเราได้มีการไปเจอหน่วยงานไหนบ้างใช่ไหมคะก็ต้องชี้แจงแบบนี้ว่าเราก็ไปพบกับ
ค่ะ
แทบจะทุกหน่วยงานที่คิดว่าสามารถที่จะ
อืม ช่วยได้
ช่วยได้แต่มันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่า3นาทีออกคริปโตไปแล้วอะค่ะพอออกคริปโตไปแล้วอะมันกลายเป็นว่าพอเรามองในภาพใหญ่หรือภาพกว้างอะค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
อืม
มันเป็นสิ่งที่ ทุกคนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนสื่อมวลชนทุกคนต้องช่วยกันอยากให้แบบประโคมข่าวทุกวันน่ะหรือจริงๆอยากให้มันมีคณะทำงานน่ะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงอะแล้วก็
อืม อืม เออ
ให้แบบเรารวมตัวกันเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รวมตัวกันเราไม่ช่วยกันน่ะ มันก็เกิดขึ้นทุกวันน่ะ
ก็อยู่อย่างนี้ยิ่งคนไม่มีชื่อเสียงก็ยิ่งแบบเงียบไปเลย
มันก็อยู่อย่างเงี้ย ใช่ ก็ขนาดน้องชาล็อตเขามีชื่อเสียงมากอะ
อืม อืม
เราต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างโดยส่วนตัวเราก็เคยคิดว่าเฮ้ยเราก็มีชื่อเสียงนะเราสามารถช่วยแม่เราได้แต่สุดท้ายเราก็ทำได้แค่ตั้งใจทำงานแล้วก็หาเงินมาให้แม่
อื ม อืม
แสดงว่าของเคสแม่ของไดเนี่ยคือเป็นศูนย์แล้วที่โอกาสจะได้คืน
เท่านั้นเอง ค่ะ
<laughs> เศร้าเลย
ใช่ค่ะ
ตำรวจเขาบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่สามารถตามมาได้
เขาไม่ได้บอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการที่จะตามตัวมาให้ได้ค่ะซึ่งเมื่อตามตัวมาได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาแบ่งมาเฉลี่ยกันกับผู้เสียหายคนอื่นๆแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ
อืม
แต่เป็นความคิดจริงจังใช่ไหมที่เราอยากคุยกับน้องชาลอตว่าเออเราจะ
จริงค่ะ
อืม
ก็คือถ้านัดได้ก็อยากนัดเจอกันแล้วก็ ขอเคลียร์ตารางชีวิตของตัวเองให้ชัดเจนกว่านี้แล้วใจจริงอยากร่วมทำงานกับ
อืม
ใครก็ได้เลยที่บอกว่าโอเคเรามาตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมกันอย่างจริงจังแล้วก็รายงานเคสแบบนี้ทุกวัน
อืม อืม ทุกวันแล้วก็นำเสนอไปเลยอืม
ทุกวันแล้วทุกสื่อต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าเราจะมาบอกว่าให้หน่วยงานนี้ทำสิหน่วยงานนี้ทำสิคืออยากให้ทุกคนมองในภาพกว้างว่าออกไปคริปโตอะค่ะมันมีทั้งในแง่ของสถาบันธนาคารสถาบันทางการเงินพอออกไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมันคือกระทรวงต่างประเทศ
อืม อืม ค่ะ อ่า
เรื่องของกฎหมายคือกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
มันหลายภาคส่วนมาก
อืม
แล้วหากเราบอกว่าเอ้ยเราไปหาคนนี้คนนี้เขาก็ช่วยไม่ได้หาคนนี้คนนี้เขาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำร่วมกันเพราะฉะนั้นอะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคิดวิธีใหม่ในการจัดการไม่ใช่แค่มานั่งอัปเดตว่าเรามารู้เท่าทันนะ
อืม อืม อืม
มันไม่ได้ค่ะเราต้องไป step หนึ่งก่อนเขาก็คิดดูว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการหลอกลวงแล้วอะ
ต้องนำเขา อืม เป็น AI ไปแล้วอ่ะ
AI เลยแล้ว
ใช้ AI ไปแล้วอะเรายังมานั่งแบบโอเคทุกคนต้องระวังนะมัน
เออ
ไม่ทันอะ
อืม
ก็ฝากสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยว่าก็ เคยทำงานช่วยประชาชนมาแล้วครั้งนี้ก็อยากทำงานช่วยคุณแม่ตัวเองด้วยแล้วก็ผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยก็กำลังหาแนวทางอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะทำยังไงได้บ้างอย่างล่าสุดจริงๆก็มีการเข้าไปคุยกับทาง
ค่ะ อืม
DSI นะคะว่าเราจะทำศูนย์ในการให้ข้อมูลกับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะคือเมื่อก่อนนี้มันอาจจะเป็นโทรมาแล้วหลอกเงินจากเราไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันมีโทรไประงับคือโทรไปปลอมเป็นเรา
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไปบอกธนาคารให้ยกเลิกบัญชีของเรา
อ่า อ่า
แล้วก็ย้อนกลับมาบอกเราอีกว่ารู้หรือยังว่าบัญชีของเราถูกยกเลิกทั้งๆที่จริงๆอ่ะเงินในบัญชีนั้นน่ะ
อ๋อ
ถูกโอนเข้ามาเป็นของมิจฉาชีพไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
คือมันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละค่ะถ้าทำได้ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้โดยตรง
ก็คือพร้อมที่เราอยากจะเป็นแกนนำเป็นอะไรได้เลย
พร้อมค่ะ พร้อมมาก
อืมโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะพี่นาย
ขอบคุณ